นี่นะทุกคนใส่ข้าวแล้ว นี่ มันเหมือนเหมือนขี้อะ ต้องอีกคำว่าทุกคน สวัสดีครับทุกคนผมนายน้อยนะครับ ทุกคนเคยกินอาหารญี่ปุ่นกันไหมครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารญี่ปุ่นราคาไม่แพงนะครับ ไม่ใช่ซูชิแต่อย่างใดนะ ไม่ใช่ซูชิริมถนนนะ เออ อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นราคาไม่เกิน ยี่สิบบาท เห็นปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าคืออะไร นะ มันคือ นี่นะครับ natto หาซื้อได้ตามพวกท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือพวกเอ่อวิลล่ามาร์เก็ตนะครับผม นี่ จะอยู่ในโซนอาหารญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ผมจะมาลองกินกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ วิธีกินนัตโตะให้อร่อยเนี่ย จากที่ผมไป search มานะครับ เขาบอกว่าให้คนนัตโตะเยอะๆ ให้ยางมันออกมาเยอะๆ ให้มันเหนียวๆนะครับ เขาบอกว่ายิ่งเหนียวยิ่งอร่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจริงเปล่า เดี๋ยวจะลองดูกันแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมแกะออกมาเลย แม่มีกรรไกรก็ไม่เอามาตัด โอ้ สมองสมอง นี่ทุกคนแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ อุ้ย <laughs> หล่นไปเม็ดนึง นี่นะครับผม เขาจะให้ ซอสโชยุมาถุงหนึ่งนะครับ โอเค ดึงออกมา อือดูยืด เราจะมาดมกลิ่นกันนะครับว่ากลิ่นเป็นไง <coughs> โอ้โห กลิ่นโคตรแย่เลย ไม่แน่นะทุกคน รสชาติอาจจะอร่อยกว่าที่คิดนะ ขั้นแรกนะครับ เราต้องบีบซอสเนี่ยใส่อันนี้นะฮะ นี่นะครับ ปื๊ดบีบปื๊ดเข้าไป เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะ คนด้วยตะเกียบนะครับผม โอเค คนไปเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งเหนียวยิ่งอร่อยเขาบอกมา เดี๋ยวผมเอามาใส่ถ้วยคนดีกว่าเนาะ น่าจะคนง่ายกว่า นี่นะ ใส่ถ้วย เราก็จะคนไปเรื่อยๆ ยิ่งเหนียวยิ่งอร่อยนะทุกคน เริ่มเหนียวแล้ว โอเคทุกคนเรา คนน่าจะได้ที่แล้วแหละดูนี่ เหนียวเลยเห็นไหมติดกันเลย ผมจะลองชิมรสชาติดูแล้วกัน สักสักเม็ดนึงก่อน มัน รสชาติมันจะขมๆเค็มๆนะทุกคน กลิ่นมันก็จะ กลิ่นมันจะออกขมๆอ่ะ แล้วก็สัมผัสรสชาติมันก็จะหยีๆมันลื่นๆหยีๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวจะลองกินกับข้าวดูนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่นะทุกคนใส่ข้าวแล้ว นี่เป็นไง หน้าตา มันเหมือนเหมือนขี้อ่ะ ต้องอีกคำ ถามว่ามันแย่ไหม ก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะ แต่แบบรสสัมผัสมันแบบหยีๆ มันลื่นๆ แยะๆนะครับ สำหรับสำหรับคนที่ไม่ชอบก็คือแบบไม่ชอบเลยนะฮะ ใครชอบนี่ก็น่าจะติดเลยนะเนี่ยสำหรับนัตโตะเนี่ย สำหรับผมก็ขอเป็นมื้อสุดท้ายแล้วกัน ใช้ช้อนดีกว่า เขาบอกว่ากินนัตโตะแล้วขี้แตกนะ <laughs> ไม่รู้จะจริงเปล่า โอ้ รสชาติแบบ มันพอกินได้แต่แบบมันมันหยืยๆยังไงไม่รู้อ่ะผมไม่ผมไม่ชอบแล้วกันอะบางคนนี่กินนี่อ้วกเลยนะแต่บางคนชอบก็คือชอบไปเลยอยู่ที่คนอ่ะเนาะสำหรับผมก็ พอละ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในเพจด้วยนะครับแล้วก็ผมมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าครับผม